อันยองสวัสดีครับทุกคนตื่นเช้ามาวันนี้โอปป้าก็ต้องไปใจตลาดอีกแล้วโอปป้าชอบที่ได้มาซื้อของในตลาดประเทศไทยแบบนี้ราคาก็ไม่แพงมีผักเยอะแยะให้โอปป้ากินที่เกาหลีผักแพงมากใครเคยไปเที่ยวเกาหลีจะรู้เลยวันนี้ก็ได้ผักมากินเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมตั้งแต่โอปป้ามาอยู่ไทยตกใจราคาผลไม้ไทยมากทำไมมันถูกแบบนี้หากินอึ้งไงอึ้งไงอยากกินอะไรก็มีให้กินก่อนกลับเกาหลีโอปป้าจะทำบาร์บีคิวให้ลูกชายกินลูกชายโอปป้าปอกสับปะรดเก่งมากใส่หูฟังไฟด้วยปอกผลไม้ไปด้วยใครทำได้เหมือนลูกชายโอปป้าบ้างเด็กน้อยสมัยเนี้ยเนาะเล่นเกมเก่งเก่งบอกอะไรก็ไม่ค่อยฟังพอแล้วพอแล้วไม่อยากเว้าผลลูกชายไรมาทำอาหารกันต่อเลยเมื่อกี้หั่นหมูเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วก็นำมาปรุงรสทิ้งไว้ต่อมาหั่นผักเป็นชิ้นๆทำบาร์บีคิวมันยักษ์ตัวใครชอบกินเมนูนี้บ้างครับแต่โอปป้าคิดว่าทำกินกับครอบครัวมันทั้งเหนื่อยทั้งมีความสุขปากปนกันไปแบบนี้แหละเขาเรียกว่าอร่อยของจริงทำบาร์บีคิวทั้งทีต้องทำโซสเองไปเลยมันถึงจะแซ่บใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศซอสหอยปรุงรสตามใจชอบเปิดแก๊สตั้งให้มันเดือดปุดปุดโคเรโคเรให้เข้ากัน ชิมรสชาติแบบนี้แหละซอสบาร์บีคิวของแท้อยากให้ทุกคนได้ชิมว่ามันอร่อยจัง ถึงขั้นตอนสุดท้ายต้องช่วยกันเสียไม้บาร์บีคิวขั้นตอนนี้เหนื่อยเหลือเกินกว่าจะได้แต่ละไม้โอปป้าเจ็บตักหมดเลยถ้าใครคิดจะทำบาร์บีคิวขายโอปป้าบอกเลยหมดแน่นอนซื้อเขากินดีกว่าอึ้งไงก็อึ้งไงก่อไฟเสร็จแล้วไปปิ้งย่างกันเลย Let's go ฉัน eating
โอปป้าพากิน <laughs> เมนูวันนี้โอวันนี้เมนูอะไรนะชื่ออะไรนะ
บาร์บีคิวครับ
บาร์บีคิวบาร์บีคิวไทยแลนด์เนาะ
โอป้าต้องรอก่อนไม่ต้องปี้ไม่ต้องพลิกมัน
เนาะนี่มาดำดำอันนี้โอเคหรอ มันดำเปลี่ยนเร็วมากเนาะ
มันเป็นปกติมันเป็นผัก
รอ
มันจะดำแบบนั้น
นี่เปลี่ยนได้เนี่ยยังไม่สุกเนี่ยทีนี้ โอ้โห โอ้โห โอมเราทำได้เนาะ นะ เรา อันนี้ท่าที่ไหนนี่เนาะเนาะ ที่นี่ท่าจ้าไม้ละ20 บาท ไม้ละ20 บาทกินไหมครับ คิดว่าไม่เหมือน สิ่งที่กินนะดูน่ากินอร่อยอร่อยสบายสบายวันทาซอสมันโอ้โห บาร์บีคิวเลิศแต่จริงนะร้อนมาก น่ากินเบอร์หิวข้าวเบอร์ ทำไมเปรี้ยวนะ รสชาติปกติแบบนี้หรอ
อันนี้อร่อย
อร่อย นะ
อันนี้อร่อยกว่า
เปรี้ยวหวานนิดหนึ่งอร่อยนะอันนี้เรียกว่าอะไร
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำมะพร้าวสดใช่ไหม อร่อยนะ อันนี้ก็สุกเนาะ สุกแล้วสุกแล้ว <laughs> อย่าโอ้น่ากินมาก ระวังร้อนนะ อร่อย อร่อยเนาะ
อร่อย
ซอสมันเปรี้ยว หวาน แล้วก็พริกเผ็ดด้วย
ที่เกาหลีมีไหมครับ
ที่เกาหลีก็มีบาร์บีคิวคนเกาหลีก็ชอบกินบาร์บีคิวแบบนี้แหละ อร่อย กินกับหอมแดงหอมขาวด้วยมันหวานหวาน พอแพ็ก กินเลยทำไมไม่กิน กินพริกตัวอร่อยนะ โอป้าเคยกินหมูปิ้ง ไส้ย่างแต่กินแบบนี้ก็อร่อยนะ คนเกาหลีก็เรียกว่าบาร์บีคิวใช่ไหม บาร์บีคิวไทยแลนด์ เขาเป่าปะไปเลย รสชาติไทยแลนด์ กินกับสับปะรดด้วยมันอร่อยกว่า น่ากินบ่หิวข้าวบ่ บาร์บีคิวโอปป้าแซ่บอีหลีเด้อ บาร์บีคิวทำกินแซ่บๆอร่อยบ่